อัตชีวประวัติและอิทธิปาฏิหาริย์พญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวปันโก วัดไร่แตงทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
กลับมาสู่มาตุภูมิอีกครั้งหนึ่ง ในที่สุดวัดไร่แตงทองก็พัฒนาจนเป็นวัดที่เจริญรุ่งเรืองอีกวัดหนึ่งหลวงปู่หลิวท่านจึงได้ลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสวัดไร่แตงทอง แล้วย้ายกลับมาจำพรรษาณ วัดหนองอ้ออันเป็นวัดบ้านเกิดของท่านเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2540 ณ ที่แห่งนี้ท่านกลับมาจำพรรษาในฐานะเพียงพระลูกวัดรูปหนึ่ง เมื่อท่านมาอยู่ท่านก็ได้สร้างกุฏิขึ้นใหม่ด้วยเวลาเพียง 5 เดือนเศษ นอกจากนี้ ยังได้สร้างศาลาอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ขึ้นอีกหนึ่งหลังในขณะเดียวกันหลวงปู่หลิวยังได้ช่วยก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ของวัดไทรทองพัฒนาเพื่อทดแทนหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมลงมาก หลวงปู่หลิวปันโกท่านได้กล่าวทิ้งท้ายเกี่ยวกับการบำเพ็ญบารมีของท่านว่า ชีวิตการดำรงอยู่ในเพศบรรพชิตนอกจากจะต้องบำเพ็ญเพียรศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมวินัยเพื่อนำไปประกาศเผยแผ่ให้แก่สาธุชนคนผู้ปรารถนาความสงบสุขทางจิตใจแล้วเราในฐานะเป็นพระสงฆ์เป็นพระผู้นำทางด้านจิตใจและต้องมีส่วนในการพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญหูเจริญตาทั้งทางจิตใจและทางถาวรวัตถุอันเป็นประโยชน์แก่คนหมู่ใหญ่โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชังการสร้างเสนาสนะวัดวาอารามเป็นการชักนำให้ประชาชนได้บำเพ็ญทานบารมีรู้จักทำบุญเข้าวัดมีศาสนสถานไว้ประกอบการศาสนกิจเพื่อให้ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมศีลธรรมอันดีงามของไทยสืบไปคนอื่นเป็นสุขจิตเราเป็นสุขนี่แหละบารมีของเราถ้อยคำอุดมการณ์มองการไกลของหลวงปู่หลิวปันโกช่างเป็นความคิดที่เหมาะสมกับความเป็นพระสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ยึดติดในลาภยศนินทาสรรเสริญเห็นประโยชน์แก่สังคมเป็นส่วนใหญ่ กิจวัตรประจำวันของหลวงปู่หลิว หลวงปู่หลิวปันโกเป็นพระที่ถือสันโดษไม่ลุ่มหลงในทางโลกท่านไม่รับและไม่ยินดียินร้ายต่อสมณศักดิ์ทางสงฆ์แม้จะมีลูกศิษย์ลูกหามากมายอ้อนวอนให้หลวงปู่รับสมณศักดิ์ทางสงฆ์หลวงปู่หลิวก็หายอมรับไม่หลวงปู่หลิวขออยู่อย่างพระธรรมดาทั่วไปกุฏิหลวงปู่หลิวไม่มีเครื่องปรับอากาศไม่มีทีวีไม่มีตู้เย็นไม่มีที่นอนอย่างดีไม่มีเฟอร์นิเจอร์อย่างดีราคาแพงท่านอยู่แบบสมถะเป็นที่นับถือของบุคคลทั่วไปอย่างยิ่งแต่ละวันมีบุคคลต่างๆจากทั่วสารทิศมาพึ่งบารมีของหลวงปู่มาขอพรขอให้ท่านช่วยคลายทุกข์มากมายหลวงปู่หลิวมีลูกศิษย์ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเช่นสิงคโปร์มาเลเซียบรูไนฮ่องกงหลวงปู่หลิวนั้นเป็นที่ทราบโดยทั่วกันว่าท่านสมถะไม่หวังในยศถาบรรดาศักดิ์ท่านพัฒนาทั้งทางธรรมและทางโลกโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนหลวงปู่หลิวนั้นท่านฉันอาหารอย่างง่ายอาหารที่หลวงปู่หลิวฉันทุกวันคือผักต้มนิ่มๆและมีมะระขี้นกทุกมื้อน้ำพริกรสไม่เผ็ดแกงเลียงข้าวต้มผัดหมี่ซั่วผลไม้ที่ท่านชอบมากคือทุเรียนนอกจากนั้นท่านชอบฉันหมากเป็นประจำนอกจากหลวงปู่หลิวจะมีกิจวัตรปฏิบัติที่เพียบพร้อมแล้วหลวงปู่ยังมีความอารมณ์ขันจนเป็นที่ทราบของบุคคลใกล้ชิดทั่วไปและลูกศิษย์ลูกหาที่มาหาจนมีการรวบรวมอารมณ์ขันของหลวงปู่มาเป็นหนังสือหนึ่งเล่มทีเดียว การพัฒนาพระศาสนาและสาธารณประโยชน์ของหลวงปู่หลิวปันโกด้วยปณิธานอันแรงกล้าของหลวงปู่หลิวปันโกที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและพัฒนาสาธารณประโยชน์จากความปรารถนาของหลวงปู่หลิวปันโกที่ว่าเกิดมาชาติหนึ่งขอตั้งปณิธานด้วยสัจจวาจา2ประการคือประการที่1งดละเลิกอบายมุขทุกชนิดประการที่2เมื่อมีโอกาสขอสั่งสมบารมีด้วยการสร้างเสนาสนะเช่นสร้างโบสถ์วิหารกุฏิศาลาการประเรียนจนกว่าชีวิตจะหาไม่หลวงปู่หลิวได้สร้างและบูรณะศาสนสถานต่างๆเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามโรงพยาบาลสถานีอนามัยพอจะรวบรวมได้ดังนี้ 1. สร้างศาลาการประเรียนให้กับวัดโศกจังหวัดสุพรรณบุรี 2. สร้างวัดท่าเสา 3. บูรณะวัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรี 4. สร้างวัดไทรทองพัฒนาตำบลจระเข้เผือกอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี 5. สร้างวัดไร่แตงทอง ตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม 6. บูรณวัดหนองอ้อ ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี 7. สร้างสำนักสงฆ์ประชาสามัคคี อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี 8. บูรณะพระราชวังสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐม 9. สร้างสถานีอนามัยบ้านไร่แตงทอง หลวงปู่หลิวปันโกอุปถัมภ์เฉลิมพระเกียรติ ตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม 11. บูรณะค่ายลูกเสือกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม 12. สมทบทุนสร้างอุโบสถ วัดถ้ำเขาชะอาง อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี 13. สร้างวิหารหลวงพ่อเพชร วัดนางแก้ว อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี 14. สร้างตึกผู้ป่วยในโรงพยาบาลกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม 15. สร้างสถานีอนามัยวัดไซทอง อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี 16. สมทบทุนสร้างโรงเรียนสมาถะอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี 17. สร้างหอประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี 18. สร้างอาคารเรียนโรงเรียนวัดไซทอง อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี 19. สมทบทุนสร้างหอสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม 20. สร้างศาลาชาวปนสถานวัดหนองกระทุ่ม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม 21. สมทบทุนสร้างอุโบสถวัดหนองอ้อ ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี 22. สร้างศาลาอเนกประสงค์หลังใหม่ให้กับวัดหนองอ้อ ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี นับว่าสาธารณประโยชน์ที่หลวงปู่หลิวท่านได้สร้างและพัฒนาเป็นเงินจำนวนมหาศาลทีเดียว วัตถุมงคลของหลวงปู่หลิวปันโก เวลาใครไปหาหลวงปู่หลิว ก็มักจะขอของดีจากหลวงปู่ ท่านก็จะบอกอยู่เสมอว่า อาตมาไม่มีอะไรจะให้หรอก เป็นหลวงตาแก่ๆ พระบ้านนอกรูปหนึ่งเท่านั้น ของดีนั้นอยู่ที่โยมแล้ว เป็นการกล่าวอย่างถ่อมตน ถ้าพิจารณาดูแล้วคำพูดของหลวงปู่สอนให้ทุกคนทำความดีละความชั่ว แต่เมื่อญาติโยมมาขอวัตถุมงคลจากท่านมากๆขึ้น ท่านจึงอนุญาตให้ลูกศิษย์จัดสร้างขึ้นมา จากการที่หลวงปู่หลิวได้บำเพ็ญเพียรภาวนาเป็นระยะเวลายาวนาน จนเกิดบารมีธรรมชั้นสูง การอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล จึงสำฤทธิ์ผลสามารถช่วยเหลือกระจัดปัดเป่าความทุกข์ของญาติโยมให้พ้นจากภยันอันตรายทั้งปวง อย่างอัศจรรย์ยิ่งวัตถุมงคลหลวงปู่หลิว เริ่มสร้างขึ้นตั้งแต่ประมาณปีพ.ศ. 2500 ที่วัดสนามแย้ ในยุคแรกๆ จะเป็นพระเนื้อผงเป็นส่วนใหญ่ พญาเต่าเรือน ลักษณะโดยทั่วไปของพญาเต่าเรือน จะมีลักษณะเป็นรูปเต่า มีสี่ขา ปลายหัวด้านบนจะมีหูติด ลักษณะเดียวกับหูเหรียญ ในตัวจะมีความต่างกันไปตามรุ่น ซึ่งแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน ทำไมถึงต้องเป็นพญาเต่าเรือน นับเป็นคำถามที่ทุกคนถามกันมาก หลวงปู่หลิวท่านเคยบอกไว้ว่า ต้องการทำวัตถุมงคลให้แปลกและดี จึงนึกถึงเต่า เพราะว่าเต่าเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนยาว เต่าเป็นสัตว์ที่มีศีลธรรม นอกจากนี้ พระพุทธเจ้ายังเคยเสวยพระชาติเป็นเต่ามาแล้ว หลวงปู่หลิวได้เล่าถึงตำนานพญาเต่าเรือน ว่าเมื่อสมัยพุทธกาลนั้นมีพญากาเผือกตัวเมียคู่หนึ่งอาศัยอยู่ริมแม่น้ำใหญ่ พญากาเผือกตัวเมียได้ออกไข่มา5 ฟองในรังบนต้นไม้ริมฝั่งแม่น้ำแห่งนั้น อยู่มาวันหนึ่งพญากาเผือกบินออกไปหากินปล่อยให้ไข่5 ฟองอยู่ในรังโดยไม่มีใครเฝ้า วันนั้นเกิดพายุรุนแรงขึ้นบริเวณริมฝั่งแม่น้ำไข่ทั้ง5 ฟองจึงถูกพายุพัดตกลงไปในแม่น้ำแล้วลอยกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทางไข่ทั้ง5 ฟองถูกเก็บไปเลี้ยงโดยสัตว์ชนิดต่างๆ ฟองแรกเต่านำไปเลี้ยงไว้ ฟองที่2นาคนำไปเลี้ยงไว้ ฟองที่3ราชสีห์นำไปเลี้ยงไว้ ฟองที่4โคนำไปเลี้ยงไว้ ฟองที่5งูนำไปเลี้ยงไว้ ไข่แต่ละฟองนั้นเมื่อถูกนำไปเลี้ยงก็ได้มีพระโพธิสัตว์มาเสวยพระชาติเป็นสัตว์ต่างๆ ตามผู้ที่เก็บมาเลี้ยงดูเช่น ไข่ฟองแรกเต่าเก็บไปเลี้ยง พระโพธิสัตว์ก็มาเสวยพระชาติเป็นเต่า ไข่ฟองที่2นาคเก็บไปเลี้ยง พระโพธิสัตว์ก็มาเสวยพระชาติเป็นนาค ไข่ฟองที่3ราชสีห์เก็บไปเลี้ยง พระโพธิสัตว์ก็มาเสวยพระชาติเป็นราชสีห์ ไข่ฟองที่4โคเก็บไปเลี้ยง พระโพธิสัตว์ก็มาเสวยพระชาติเป็นโค ไข่ฟองที่5งูเก็บไปเลี้ยง พระโพธิสัตว์ก็มาเสวยพระชาติเป็นงู รวมพระโพธิสัตว์ที่มาเสวยพระชาติ5พระองค์ และในกาลต่อมาไข่ทั้ง5ใบ พระโพธิสัตว์ทั้ง5พระองค์ได้มาเกิดใหม่ในชาติสุดท้าย เป็นพระพุทธเจ้าตามลำดับดังนี้ พระพุทธเจ้าองค์แรกนามกุกุสันโธ พระพุทธเจ้าองค์ที่2นามพระโกนาคมโน พระพุทธเจ้าองค์ที่3นามกัสสโป พระพุทธเจ้าองค์ที่4นามโคตโม พระพุทธเจ้าองค์ที่5นามพระศรีอริยเมตไตรโย ซึ่งยังไม่ประสูติพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ก่อนจะประสูติต้องเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์หรือมนุษย์เมื่อบำเพ็ญบารมีมาแล้วเป็นร้อยชาติเป็นพันชาติ หรือเป็นหมื่นชาติเลยทีเดียวพญาเต่าเรือนก็เป็นชาติหนึ่งของพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเพื่อบำเพ็ญบารมี หลวงปู่หลิวท่านเล็งเห็นว่าพญาเต่าเรือนเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคล ท่านจึงได้นำมาเป็นแบบในการสร้างวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมอย่างสูงพญาเต่าเรือนใช้บูชากันได้108ทั้งคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมสู้คดีความประกอบการธุรกิจและอื่นๆอีกมากมาย หลวงปู่หลิวรักษาคนบ้าวิกลจริต เมื่อพูดถึงอภินิหารของหลวงปู่หลิว ลูกศิษย์ทุกคนจะนึกถึงวัตถุมงคลและพระเครื่องที่หลวงปู่หลิวปลุกเสก แต่ถ้าย้อนไปตอนสมัยที่หลวงปู่หลิวยังไม่ได้มีชื่อเสียงเป็นเพียงพระธรรมดารูปหนึ่ง หลวงปู่หลิวท่านได้ให้ความเมตตารักษาชาวบ้านที่เจ็บไข้ได้ป่วย จากตำรายาแผนโบราณที่ท่านศึกษามาจากพระอาจารย์ของท่านการรักษาท่านจะตรวจดูว่ามีอาการอย่างไร และท่านสามารถรู้ว่าผู้ป่วยเป็นโรคอะไร ท่านจะรักษาได้โดยใช้ยาแผนโบราณด้านพุทธคมรักษาควบคู่ไปด้วยคนแก่คนเฒ่าและญาติโยมในหมู่บ้านสนามแย้ ถ้ามีใครเจ็บป่วย ท่านจะไปเยี่ยมดูอาการด้วยตัวเอง โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชังทำให้ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือเป็นที่พึ่งพาของชาวบ้านยามทุกข์เดือดร้อน ดังได้กล่าวมาแล้วเรื่องการรักษาคนป่วยให้กับชาวบ้านทั่วไปจากคำบอกเล่าของคุณลุงสวัสดิ์ศรีวิชัย ลูกศิษย์คนแรกของหลวงปู่หลิว สมัยท่านจำพรรษาที่วัดสนามแย้ตำบลสนามแย้อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี คุณลุงสวัสดิ์ศรีวิชัยอยู่บ้านเลขที่1หมู่ที่6ตำบลสนามแย้อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี บ้านที่อาศัยอยู่ข้างโรงเรียนวัดสนามแย้ได้เล่าถึงการรักษาคนบ้าของหลวงปู่หลิว ท่านจะเสกน้ำพระพุทธมนต์ลดและให้กินยาหม้อแผนโบราณ คนบ้าที่หลวงปู่หลิวรักษารวมทั้งคนที่ถูกของคุณไสยทำให้เสียสติ หลวงปู่หลิวจะรดน้ำมนต์แล้วให้กินยาหม้อแผนโบราณด้วยอำนาจพุทธคุณและยาแผนโบราณทำให้ผู้ป่วยหายจากอาการวิกลจริตนับรายไม่ถ้วน นี่คือสุดยอดวิชาอาคมของท่านที่ใช้รักษาสงเคราะห์ผู้ป่วยโดยไม่คิดค่ารักษาใดๆทั้งสิ้น ผ้ายันประกันชีวิตช่วยให้รอดจากรถชนประสานงา เรื่องเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2535 คุณสมรลิ้มประจีรวงศ์อยู่บ้านเลขที่ 19/111 หมู่ 2 ตำบลเขาน้อย อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สามีคุณสมรจะมากราบนมัสการหลวงปู่หลิวที่วัดไร่แตงทอง ตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม อยู่เป็นประจำ มาทุกครั้งหลวงปู่หลิวก็จะมอบพระเครื่อง และก็วัตถุมงคลนำไปแจกลูกหลานไว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคล ต่อมาหลานชายคุณสมรชื่อนายณัฐสิทธิ์เจริญฉ่ำประกอบอาชีพขายผลไม้ ได้ซื้อรถกระบะมาใหม่ป้ายแดงซื้อมายังไม่ได้ทำการเจิม ออกรถวันแรกก็แวะไปหาคุณสมร คุณสมรจึงมอบวัตถุมงคลของหลวงปู่หลิวคือผ้ายันประกันชีวิตให้ไว้ติดรถหนึ่งผืน หลานชายก็ได้เหน็บผ้ายันไว้บนที่บังแดด เมื่อเกิดเหตุนายณัฐสิทธิ์ได้ขับรถกระบะบรรทุกมะม่วงไปขายที่จังหวัดภูเก็ตพร้อมกับภรรยา เมื่อนายณัฐสิทธิ์ขับรถเป็นเวลานานจากอำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถึงจังหวัดภูเก็ตรวดเดียวไม่ได้พักทำให้เกิดหลับใน ขับรถพุ่งชนประสานงากับรถกระบะที่วิ่งสวนมาเต็มที่ทำให้คนขับและผู้โดยสารคันที่นายณัฐสิทธิ์ขับรถชนเสียชีวิตทันที2ศพนายณัฐสิทธิ์และภรรยาปลอดภัยไม่มีบาดแผลแต่อย่างใดสภาพรถทั้งสองคันแหลกเป็นเศษเหล็กในรถของนายณัฐสิทธิ์ที่ซื้อมาใหม่ไม่มีวัตถุมงคลหรือพระเครื่องอื่นๆนอกจากพยัญประกันชีวิตของหลวงปู่หลิวเพียงผืนเดียวจึงทำให้สามีภรรยาคู่นี้รอดชีวิตได้ราวปาฏิหาริย์
บูชาเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้พ.ศ. 2536 ค้าขายร่ำรวย ป้าเลียบป้าไลแม่ค้าขายผักในตลาดสดปราณบุรีสี่แยกปราณบุรีอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้รับเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้เนื้อทองแดงสร้างปีพ.ศ. 2536 จากคุณสมรลิ้มประจีระวงศ์คนละ1เหรียญป้าเลียบป้าไลสองพี่น้องได้ยินกิตติศัพท์ความโด่งดังของเหรียญพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวด้านเมตตาค้าขายอยากได้ไว้บูชาแต่ไม่มีโอกาสได้ไปกราบขอของดีจากหลวงปู่หลิวเพราะต้องทำการค้าขายทุกวันพอดีรู้จักกับคุณสมรซึ่งสามีคุณสมรได้บูชามาจากวัดไร่แตงทองจึงได้เอ่ยปากขอมาบูชาคุณสมรเห็นว่าป้าเลียบกับป้าไลมีความศรัทธาจึงนำเหรียญพญาเต่าเรือนที่หลวงปู่หลิวมอบให้นำมาให้ป้าทั้งสองคนตั้งแต่ได้เหรียญพญาเต่าเรือนมาบูชาทำให้กิจการค้าขายของป้าเลียบกับป้าไลขายของดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตามาในระยะหลังผักสดที่ขายได้วันละเป็นคันรถบรรทุกขายหมดทุกวันนอกจากการค้าจะดีแล้วป้าเลียบป้าไลยังบอกอีกว่าเรื่องเมตตามหานิยมก็เป็นเยี่ยมไปไหนมีแต่คนยิ้มให้ทักทายปราศัยด้วยดีป้าเลียบป้าไลนับถือเหรียญพญาเต่าเรือนมากขนาดมีคนมาขอเช่าบูชาโดยให้ราคาแพงเท่าไหร่ก็ไม่ยอมปล่อยปัจจุบันยังห้อยบูชาเหรียญพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวติดตัวตลอดเวลา เสื้อยันตะกรุดยุคแรกของหลวงปู่หลิวเป็นเสื้อยันที่หาได้ยากมากหลวงปู่หลิวทำแจกลูกศิษย์เพียงไม่กี่คนเพราะกรรมวิธีในการสร้างค่อนข้างยากและพิถีพิถันโดยการนำตะกรุดมาลงอักขระเลขยันตามตำราแล้วจึงนำเอาตะกรุดมาร้อยถักเป็นเสื้อลักษณะคล้ายเสื้อกั๊กใส่ไว้ด้านในแล้วใส่เสื้อทับไว้อีกชั้นหนึ่งนายสมเกียรติลิ้มประจีรนนท์ได้เสื้อยันตะกรุดจากหลวงปู่หลิวเป็นเสื้อยันตะกรุดยุคแรกเสื้อยันตะกรุดนี้นายสมเกียรติสวมใส่ติดตัวอยู่เป็นประจำนายสมเกียรติมีอาชีพขายรถยนต์รถไถชื่อร้านปานบุรียนต์อำเภอปานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์การทำการค้าขายย่อมมีมิตรและศัตรูหลวงปู่หลิวท่านจึงมอบเสื้อยันตะกรุดเพื่อให้ไว้คุ้มครองตนเองอยู่มาวันหนึ่งขณะที่นายสมเกียรติขับรถกระบะกลับบ้าน ได้มีมือปืนซุ่มอยู่ข้างทางก่อนถึงบ้านได้ระดมยิงปืนนานาชนิดเสียงปืนดังสนั่นนายสมเกียรติจึงเหยียบคันเร่งเพื่อหนีวิถีกระสุนเมื่อขับรถถึงบ้านจึงคว้าอาวุธปืนจะไปยิงต่อสู้คู่อริแต่ผู้ก่อเหตุได้หนีไปแล้วหลังจากจบเหตุการณ์บรรดาญาติมิตรพี่น้องและชาวบ้านได้มาดูรถกระบะของนายสมเกียรติปรากฏว่าเป็นรูพรุนไปหมดทั้งคันแต่คมกระสุนไม่โดนนายสมเกียรติแม้แต่นัดเดียวทำให้แคล้วคลาดจากเหตุการณ์อันน่าระทึกขวัญมาได้อย่างอัศจรรย์ในตัวของนายสมเกียรติสวมเสื้อยันกันกระสุนของหลวงปู่หลิวตัวเดียวเท่านั้นนี่คืออภินิหารของเสื้อยันตะกรุดอันเข้มขลังด้วยวิทยาคมของหลวงปู่หลิวปันโก อภินิหารพญาเต่าเรือนเมื่อวันเสาร์ที่ 9 ตุลาคม พ.ศ. 2547 นายสุกิจชนะบุญสมบัติอยู่ที่เจริญกรุงสะพานปลากรุงเทพได้เกิดเรื่องทะเลาะวิวาทถูกคู่อริทำร้ายร่างกายจากสาเหตุสุนัขข้างบ้านเป็นสุนัขดุได้เข้ามากัดคนในบ้านนายสุกิจจึงได้ต่อว่าเจ้าของสุนัขนั้นปล่อยให้สุนัขมาทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นจึงมีปากเสียงทะเลาะกันโดยคู่อริได้ใช้แป๊บน้ำตีเข้าที่บริเวณชายโครงด้านซ้ายอย่างแรงถึง2 ครั้งหลังเกิดเหตุได้ตรวจดูบริเวณชายโครงที่ถูกตีไม่ปรากฏบาดแผลแต่อย่างใดกระดูกชายโครงเป็นปกติไม่แตกทั้งที่โดนตีอย่างรุนแรงจึงมีความเลื่อมใสหลวงปู่หลิวเป็นอันมากโดยเชื่อว่าเพราะบารมีพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวช่วยเอาไว้โดยวันที่เกิดเหตุได้ใส่สร้อยโดยมีเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจเนื้อเงินและพญาเต่าเรือนหล่อโบราณรุ่น3บูชาติดตัวอยู่เป็นประจำจึงทำให้ปลอดภัยจากการถูกทำร้าย รอดชีวิตจากอุบัติเหตุนายไกรฤทธิ์ชั้นไพศาลศิลป์อยู่บ้านเลขที่ 156 หมู่ 4 ตำบลท่ามะกา อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ได้ประสบอุบัติเหตุขับรถมอเตอร์ไซค์ชนข้างถนน เหตุเกิดเมื่อวันที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2536 เวลา 15 นาฬิกานายไกรฤทธิ์ขับรถมอเตอร์ไซค์เพื่อไปสอบระหว่างภาคเรียนขากลับได้แวะไปทำธุระที่หน้าว่าการอำเภอท่ามะกา เมื่อทำธุระเสร็จแล้วได้ขับมอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านระหว่างทางกลับบ้านตรงสี่แยกไฟแดงจังหวะสัญญาณไฟเขียวนายไกรฤทธิ์ขับรถมาด้วยความเร็วเห็นไฟเขียวจึงไม่ได้ชะลอรถแล้วเร่งเครื่องเพื่อให้พ้นทางแยกรถมอเตอร์ไซค์พุ่งเข้าชนคนข้ามถนนมาในจังหวะไฟเขียวทำให้รถมอเตอร์ไซค์ล้มลงนายไกรฤทธิ์วิ่งไปตามแรงเหวี่ยงของรถสลบไปไม่รู้สึกตัวมาฟื้นที่โรงพยาบาลตอนเวลา 2 ทุ่มครึ่งไม่รู้ว่ามานอนโรงพยาบาลได้อย่างไรเมื่อฟื้นขึ้นมาได้สำรวจตามเนื้อตัวมีบาดแผลถลอกเพียงเล็กน้อยแพทย์ได้เอ็กซเรย์ระบบประสาทสมองเป็นปกติวันประสบอุบัติเหตุแขวนเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวรุ่นฉลองกุฏิอายุ 85 ด้านหลังยันวนเพียงเหรียญเดียวเท่านั้น อภินิหารกันหาชาลี คุณป้าอาลีกุนางอายุ 60 ปีมีความเคารพศรัทธานับถือหลวงปู่หลิวมาวัดทำบุญกับหลวงปู่หลิวอยู่เสมอตั้งแต่บ้านคุณป้าอาลียังอยู่ที่วัดสนามแย้ได้บูชากันหาชาลีซึ่งทางวัดให้บูชาคู่ละ 19 บาทการบูชากันหาชาลีมีวิธีบูชาดังนี้เมื่อบูชากันหาชาลีแล้วให้จุดธูป3ดอกแล้วพูดว่าให้อยู่กับแม่หมายถึงผู้หญิงพ่อหมายถึงผู้ชายขอให้ปกปักรักษาคุ้มครองถ้าแม่มีเหตุร้ายอันใดก็ขอให้ลูกทั้งสองช่วยแม่ด้วยถ้าเราจะให้กันหาชาลีช่วยเรื่องอะไรให้บนด้วยกล้วยน้ำว้าน้ำแดงน้ำเขียวจะได้ผลเร็วเวลาจะนอนจะต้องจัดที่นอนให้กันหาชาลีด้วยเคยมีประสบการณ์กับคุณป้าอารีเมื่อตอนทำบุญมานอนค้างที่วัดหลวงปู่หลิวท่านบอกให้หาที่หลับที่นอนให้ไอ้หนูอีหนูทีแต่คุณป้าอารีไม่เชื่อว่าจะมีเหตุการณ์อะไรแค่เพียงรูปหล่อเล็กๆแต่พอตกกลางคืนปรากฏว่าเด็กมาอ้าแขนทั้งสองข้างนั่งทับข้างละคนทำให้แขนปวดเมื่อยนับแต่นั้นมาจึงได้เชื่ออย่างสนิทใจว่ากันหาชาลีหลวงปู่หลิวปลุกเสกได้ขลังจริงๆเป็นตัวเป็นตนปัจจุบันคุณป้าอารีได้ย้ายไปอยู่ที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีเมื่อคุณป้าอารีมาทำบุญที่วัดไร่แตงทองก็ยังมาทำบุญบูชากันหาชาลีอยู่เสมออภินิหารกันหาชาลีเครื่องรางของขลังของหลวงปู่หลิวอีกเรื่องหนึ่งนายไกรฤทธิ์ชั้นไพศาลศิลป์ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากอำเภอท่ามะกามาทำธุระที่ห้วยกระบอกกับมารดาตอนขากลับรถมอเตอร์ไซค์เกิดเครื่องดับสตาร์ทไม่ติดเช็คดูน้ำมันปรากฏว่าน้ำมันหมดขณะนั้นเป็นเวลากลางคืนมืดค่ำแล้วชาวบ้านปิดไฟนอนกันหมดแล้วจึงนึกถึงกันหาชาลีของหลวงปู่หลิวที่บูชาติดตัวอยู่นายไกรฤทธิ์ได้อธิษฐานบอกกันหาชาลีให้ช่วยพี่ด้วยที่จะกลับบ้านแล้วจึงลองสตาร์ทเครื่องอีกครั้งคราวนี้รถเครื่องติดขับต่อไปได้อีกระยะหนึ่งถึงทุ่งประทุนรถมอเตอร์ไซค์มาเครื่องดับที่หน้าปั๊มพอดีจึงเติมน้ำมัน20 บาทแล้วขับรถกลับถึงบ้านโดยปลอดภัย อภินิหารเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นแรกผู้ใหญ่ชนพันธ์บุตรน้ำเพชรอายุ50 ปี เหตุเกิดที่หมู่บ้านขุโลก40,000จังหวัดกาญจนบุรีเดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2545 มีประสบการณ์ปาฏิหาริย์เหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวปันโกซึ่งเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่ชนพันธ์บุตรน้ำเพชรและภรรยายังจำได้ไม่เคยลืมเลือนเกิดเหตุการณ์ลอบทำร้ายในระหว่างไปธุระคนร้ายได้ใช้อาวุธปืนขนาด.357 ลอบยิง 6 นัดซ้อนแต่ลูกกระสุนไม่ระคายผิวแม้แต่นัดเดียวซึ่งทางตำรวจได้ตรวจวิถีกระสุนทุกนัดตรงกับร่างกายของท่านผู้ใหญ่ชลพันธ์ทุกนัดมีตรงศีรษะ 3 นัดลำตัว 2 นัดชายโครง 1 นัดแต่ลูกกระสุนปืนก็มีเหตุให้เกิดความแคล้วคลาดไปทุกนัดในขณะนั้นผู้ใหญ่ชลพันธ์ได้แขวนเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นแรกพระเครื่องหลวงปู่หลิวปันโกเพียงเหรียญเดียวเท่านั้นที่ทำให้ผู้ใหญ่และครอบครัวรอดชีวิตได้ถึงทุกวันนี้ บารมีรูปเหมือนหลวงปู่หลิวนั่งเต่า พ.ศ. 2545 กรุงเทพมหานครได้เกิดวิกฤตกับครอบครัวของคุณกิติธรเสรีสถิตทางครอบครัวของคุณกิติธรประกอบอาชีพทำโรงงานผลิตแหนมลูกชิ้นไส้กรอกยี่ห้อดังสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทำให้กิจการผันผวนสภาพการค้าไม่คล่องตัวทำให้โรงงานมีปัญหาในด้านการเงินเมื่อคุณกิติธรได้เริ่มบริหารงานใหม่ในขณะนั้นได้เกิดวิกฤตกับโรงงานของคุณกิติธรพยายามแก้ไขปัญหาอย่างไรก็แก้ไม่ได้สักทีคุณกิติธรได้มาขอบูชารูปเหมือนของหลวงปู่หลิวนั่งเต่านำไปบูชาทำให้กิจการงานในโรงงานดีขึ้นเรื่อยๆบ้านเก่าแก่3หลังที่บอกขายก็ขายไม่ได้สักทีแต่เมื่อได้นำรูปของรูปเหมือนหลวงปู่หลิวนั่งเต่าไปบูชาบ้านที่ขายไม่ได้ก็ขายได้หมดทุกหลังกิจการที่ไม่ดีก็ดีขึ้นทุกขณะและได้ขยายโรงงานเพิ่มเติมและได้เจริญขึ้นเป็นทวีคูณ อภินิหารเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นแซยิด95เหตุเกิดที่หมู่บ้านบ้านไร่จังหวัดกาญจนบุรีพ.ศ. 2545 ซึ่งไม่ไกลจากวัดไร่แตงทองนักได้มีชาวบ้านคนหนึ่งถูกทำร้ายด้วยอาวุธปืนถูกยิง3นัดซ้อนทุกนัดที่มือปืนยิงมาโดนเป้าหมายทุกนัดแต่ก็เกิดปาฏิหาริย์ชาวบ้านที่โดนยิงไม่เป็นอะไรมีแต่เพียงรอยแดงเป็นจ้ำๆ3แห่งเท่านั้นชาวบ้านท่านนี้ได้ไปขอเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นแซยิด95จากผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือติดตัวเพียงเหรียญเดียวก่อนโดนทำร้ายเพียงวันเดียว อภินิหารเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาสประสบการณ์ของนายตำรวจท่านหนึ่งเล่าให้ฟังวันที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2547 เหตุเกิดที่จังหวัดกาญจนบุรีได้มีกลุ่มวัยรุ่นจากจังหวัดสุพรรณบุรีดื่มเหล้าเมาจึงทำให้เกิดทะเลาะวิวาทกับดีเจที่เปิดเพลงบนเรือดีเจได้ห้ามไม่ให้วัยรุ่นกลุ่มนั้นลงเล่นน้ำเพราะเป็นห่วงเนื่องจากอยู่ในอาการมึนเมาวัยรุ่นกลุ่มนั้นจึงใช้กำลังทำร้ายดีเจหนุ่มจนได้รับบาดเจ็บในขณะนั้นมีนายตำรวจท่านหนึ่งได้เข้าไปห้ามวัยรุ่นไม่ให้ตีกันจึงทำให้วัยรุ่นคนหนึ่งเกิดไม่พอใจจึงใช้ขวดเหล้าตีเข้าที่ศีรษะนายตำรวจท่านนั้นจนล้มลงและได้แย่งอาวุธปืนของนายตำรวจท่านนั้นยิงใส่นายตำรวจท่านนั้นที่ยังล้มอยู่3นัดซ้อนแต่ว่าลูกปืนด้านทั้ง3นัดจึงทำให้รอดพ้นจากความตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์เพราะแขวนเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาสเพียงเหรียญเดียวยังมีประสบการณ์เกี่ยวกับวัตถุมงคลและพระเครื่องของหลวงปู่หลิวอีกมากมายหลายเหตุการณ์คุณงามความดีของหลวงปู่หลิวท่านได้สร้างไว้รวมทั้งเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหรียญพญาเต่าเรือนอีกมากมายท่านอาจจะเป็นอีกหนึ่งที่ได้ประสบกับปาฏิหาริย์พญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวปันโกด้วยความดีทั้งหลายเหล่านี้พุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์จึงได้ขนานนามให้ท่านว่าหลวงปู่หลิวปันโกเทพเจ้าพญาเต่าเรือนตราบเท่าทุกวันนี้ สิ้นแล้วหลวงปู่หลิว เริ่มเข้ากลางปีพ.ศ. 2543 หลังจากพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นเสาห้าเป็นต้นมาหลวงปู่หลิวก็เริ่มอาพาธด้วยโรคชรา ปรัชญาอลือลั่นซึ่งหลวงปู่หลิวขณะที่ท่านอาพาธก็คือไม่ยินดียินร้ายกับการจะอยู่หรือจะไปร่างกายของเราเมื่อถึงคราวแตกดับก็ต้องแตกดับคือต้องตายทั้งนั้นที่สำคัญคือเมื่อมีชีวิตอยู่ต้องไตร่ตรองให้รู้ว่าเราเกิดมาทำไมอยู่เพื่ออะไรและจะใช้ชีวิตอย่างไรหลวงปู่หลิวเคยปรารภกับลูกหลานว่าท่านเกิดที่บ้านหนองอ้อท่านก็อยากตายที่บ้านหนองอ้อและหากว่าเมื่อถึงเวลาที่ท่านต้องจากไปก็อย่าได้หน่วงเหนี่ยวท่านไว้เพราะวัฏสงสารเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์จะยื้อฉุดกระชากอย่างไรก็ต้องพบกับความจริงข้อนี้วันยังค่ำในค่ำคืนวันจันทร์ที่ 4 กันยายน พ.ศ. 2543 เวลา 20:35 น.หลวงปู่หลิวได้ละสังขารอย่างสงบท่ามกลางลูกหลานที่คอยมาดูใจเป็นครั้งสุดท้ายที่กุฏิของท่านณวัดหนองอ้ออำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีรวมอายุ 95 ปี 68 พรรษาแม้การจากไปของหลวงปู่หลิวจะไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าแต่ลูกหลานและญาติโยมก็รู้แก่ใจดีหากท่านสั่งเสียได้ท่านคงอยากบอกทุกคนให้เป็นคนดีเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีดังที่ท่านเคยปฏิบัติมาตลอดชีวิต